เรียนท่านกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายชวนพงษ์ผงผาย ตำแหน่งครู ผู้สอนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนองครักษ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ด้านวิชาการดังต่อไปนี้ครับ ในระยะเวลาการปฏิบัติงาน เป็นครูผู้สอนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา กระผมได้ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจโดยยึดหลักการครองตน มีคุณธรรม จริยธรรมที่พึงประสงค์ การครองคน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เป็นที่ยอมรับรักใคร่ของศิษย์ผู้ร่วมงาน และการครองงาน รับผิดชอบมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย อย่างสร้างสรรค์จนเกิดความสำเร็จ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน เพื่อนร่วมงาน และพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศในด้านต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลในระดับเขต ระดับภาค และระดับชาติ ดังนี้ ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญเงิน ระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน การแข่งขันกีฬาเปตอง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีหญิง การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดนครนายก ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล มหกรรมการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดนครนายก รางวัลชนะเลิศ รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน การแข่งขันกีฬาเปตอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีหญิง กีฬาเพื่อมวลชน จังหวัดนครนายก ได้นำเสนอผลงานเข้าคัดเลือกสถานศึกษาสีขาว ปลอดสารเสพติดและอบายมุขระดับทอง ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ต่างๆ และมีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้นำไปสู่การทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาของผู้เรียน และเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน การประเมินตามองค์ประกอบด้านวิชาการ การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะ องค์ประกอบที่หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน ค่าเฉลี่ยร้อยละปีล่าสุด สูงกว่าค่าเฉลี่ยร้อยละของปีที่ผ่านมา โดยมีค่าเฉลี่ยในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ เก้าสิบเจ็ด และปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบหก สูงขึ้นเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ เก้าสิบหก และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด นอกจากนี้ผลการทดสอบระดับสถานศึกษา เกรดเฉลี่ยปีล่าสุดสูงกว่า สามจุดเจ็ดห้า โดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการทดสอบระดับสถานศึกษาเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหก และมีค่าเฉลี่ยสถานศึกษาปีล่าสุดสูงกว่าก่อนหน้าในรายวิชาเดียวกัน นักเรียนมีผลการประเมินระดับสถานศึกษาตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไปไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ โดยผลการประเมินในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนมีผลการประเมินระดับ สาม ขึ้นไปร้อยละ แปดสิบสี่จุดแปดห้า โดยไม่มีนักเรียนที่มีผลการเรียนระดับศูนย์ การประเมินตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่ หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน โดยผลการประเมินนักเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครบทั้ง แปด ข้อ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โดยนักเรียนโรงเรียนองครักษ์ประพฤติปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง แปด ประการ ได้ครบทุกข้อ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักเรียนทุกคนมีผลงานชิ้นงานครบถ้วนตามที่ครูกำหนด โดยมีการตรวจสอบผลงานนักเรียนทุกคน ทุกกิจกรรม พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะในการทำงาน ให้กำลังใจ แนะนำ เพื่อพัฒนาผลงานให้ดีขึ้น ทำให้นักเรียนสามารถทำผลงานได้ครบถ้วนตามที่ครูกำหนด นอกจากนี้ยังมีการอธิบายถึงเกณฑ์การวัดผลที่ชัดเจน ทำให้นักเรียนมีแนวทางในการทำผลงานต่างๆ ให้ออกมามีคุณภาพในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ แปดสิบ นักเรียนได้นำเสนอ จัดแสดง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน ชิ้นงาน ภาระงาน ผลการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพในรูปแบบต่างๆ ตามวาระและโอกาส ทั้งในระดับสถานศึกษา ระดับเขต ระดับจังหวัด รวมถึงในระดับชาติ อาทิ การแข่งขันประกวดคีตะมวยไทย มวยไทยมหาชน รอบคัดเลือกระดับภาคกลางและภาคตะวันออก การเผยแพร่ความสามารถในระดับชาติ การแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ การนำเสนอ การประกวดผลการดำเนินงานชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา มัธยมศึกษา กลุ่มดีเด่น ระดับประเทศ องค์ประกอบที่ สอง ผลการประเมินตนเอง โดยได้รับพัฒนาและพัฒนาตนเองในรอบ สอง ปี มีการอบรมทั้งรูปแบบออนไซต์ รูปแบบออนไลน์ ในหัวข้อต่างๆ เข้าร่วมเสวนาวิชาการ จนมีชั่วโมงรวมกัน แปดสิบสาม ชั่วโมง องค์ประกอบที่ สาม การดำเนินงาน ผลงานที่เป็นเลิศ โดยมีกระบวนการในการพัฒนาผู้เรียนตามขั้นตอน ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างไม่จำกัด เรียนรู้ได้มาก เรียนรู้ได้เร็ว และต่อยอดความรู้ ความสนใจ และความถนัดของตนเอง อย่างไม่มีขีดจำกัด ยังมีการนำผลงานอื่นๆ ไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ พี เอ เอส โอ อาร์ เอส ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปศึกษารูปแบบการเรียนการสอนที่เผยแพร่ไว้ แล้วนำมาปรับใช้ได้ มีการสร้างบทเรียนที่นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ทุกเวลาผ่านแพลตฟอร์ม Anywhere Anytime ORS มีการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพของตนเอง มีความรู้ ทักษะ ความสามารถ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีความสุข และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมได้ในอนาคต